สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาท วันนี้จะมาวิเคราะห์ในส่วนของตลาดซื้อขายในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ถ้านับแบบเรียลไทม์ตอนนี้เนี่ยตลาดจะปิดในวันที่ 1 กันยายนก็เหลือประมาณสักอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นะฮะเชลซีของเราก็ยังมีข่าวพัวพันกับนักเตะหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมปาล์ม3บาท5บาทจะมาวิเคราะห์กันว่านักเตะที่มีโอกาสย้ายเข้ามาร่วมทีมเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์มากน้อยขนาดไหน แล้วก็เรามีความจำเป็นหรือเปล่าครับกับนักเตะที่ตกเป็นข่าวในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันว่ามีใครกันบ้างจากข่าวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดแดงเลมอนโซดานะครับนักเตะคนแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวเซอร์ไพรส์แต่ว่าเป็นข่าวมาสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ เชลซีดูเหมือนจะต้องการกับตำแหน่งกองหน้าพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือปีแอร์ เอเบริก โอบาเมยองนะครับข่าวก่อนหน้านี้มีรายงานว่าบาร์ซ่าตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ27ล้านยูโรทางฝั่งของนิซ่าคินเซล่าบอกว่าประมาณ25ล้านปอนด์แต่ดูเหมือนว่าเชลซีเนี่ยจะจ่ายเงินที่ประมาณแค่15ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับอย่าลืมว่าโอบาเมยองเนี่ยย้ายมาจากอาร์เซนอลมาร่วมทีมบาร์ซ่าแบบไม่มีค่าตัวนะครับในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยถามว่าอยากได้โอบาเมยองหรือเปล่าผมมองว่าเอาเป็นว่า7เต็ม10แล้วกันครับผมอยากได้แต่ถ้าค่าตัวเนี่ยเกิน15ล้านปอนด์ขึ้นไปเนี่ยผมว่าแพงนะครับผมว่าค่าตัวของโอบาเมยองควรอยู่ที่ประมาณ10ถึง15ล้านนะครับจริงๆเนี่ย10ถึง15ล้านกับนักเตะวัย33ถ้าดูตลาดปัจจุบันเนี่ยหรือว่าดูค่าตัวนักเตะปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูกลางๆไม่แพงแต่ผมมองว่าแหมทางบาร์เซโลนาได้มาฟรีเนี่ยจริงๆอยากให้ได้ต่ำกว่า10ล้านแต่ว่าถ้าดูจากความจำเป็นของเราแล้วก็ดูจากรูปการเหมือนบาร์เซโลนาจะดูได้เปรียบเชลซีเนี่ยเป็นไปได้ครับว่าเชลซีอาจจะจ่ายอยู่ในช่วงประมาณ15ถึง20ล้านปอนด์หรือ15บวกกับออปชั่นจากสโมสรประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ผมมองว่า15ถึง20เนี่ยแพงเกินไปแต่คิดว่าดีลนี้เชลซีจะเดินเครื่องเต็มที่เพราะว่าจากข่าวล่าสุดก็คือตกลงสัญญาส่วนตัวกับโอบาเมยองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นดีลนี้ถามว่าผมอยากได้ไหมคำตอบคืออยากได้แต่อยากได้ในราคาที่ไม่เกิน15ล้านปอนด์นะครับคนต่อมาครับตกเป็นข่าวนานกว่าโอบาเมยองครับแต่ จากข่าวล่าสุดเนี่ยเหมือนจะงอแงแล้วก็ทางฝั่งเลสเตอร์ก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าจะไม่ปล่อยนะฮะ not for sale แต่ดูเหมือนว่าใน2เกมที่ผ่านมานักเตะจะเสียสมาธิกับการเล่นไปพอสมควรนั่นก็คือเวสลีย์โฟฟาน่าครับนี่เป็นนักเตะที่เชลซีต้องการดึงตัวเข้ามาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวาเพราะว่าเซซ่า อัสปลิเกตาอายุก็เริ่มเยอะแล้วเกมนัดล่าสุดนะฮะของเชลซีเนี่ยก็ใช้รูเบน ลอฟตัสชีกเนี่ย ยืนเล่นเป็นวิงขวาแล้วก็ใช้ริสเจมเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวานั่นแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าเชลซีมีทั้งอัสปลิเกต้ามีทั้งชาโลบาแต่เลือกที่จะไม่ใช้เพราะฉะนั้นตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวาเห็นได้ชัดว่าเชลซีมีปัญหาเพราะถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าวันนั้นก็เอาชาโลบาเล่นแล้วก็เอาริสเจมเล่นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเชลซีกับเวสลีย์โฟฟาน่าถามว่าผมอยากได้ไหมอยากได้แน่นอนครับ1อายุยังน้อย แล้วก็เป็นกองหลังที่มาจากแซงเอเตียนอนาคตไกลครับแต่ว่ามันมีปัญหาการบาดเจ็บถามว่าปัญหาการบาดเจ็บมีผลไหมผมเชื่อว่ามีไม่มากก็น้อยมีแน่นอนครับอยู่ที่ว่า อาการบาดเจ็บจะทำให้โฟฟาน่า เลือกที่จะเรียกว่ากลัวการปะทะหรือเปล่านะฮะส่วนค่าตัวเนี่ยโอ้โหมีถึงขั้นลามไปถึง 70-80 ล้านปอนด์ค่าตัวไม่ต้องถามเลยครับว่าแพงไหมสำหรับผมแพงครับในเคสของโฟฟาน่าในมุมผมอยากได้ไหมอยากได้ครับแต่ค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 55-65 ประมาณนี้ก็พอครับเพราะว่า 1 อาจจะแพงเพราะว่านักเตะมีสัญญายาวกับทางเลสเตอร์ 2 เลสเตอร์ในเวลาทำซื้อขายครับไม่ว่าจะเป็นเบนชิลเวลแฮร์รี่แม็กควายหรือใครก็ตามเนี่ยแพงทั้งนั้นอย่างซัมเมอร์นี้มีข่าวนิวคาสเซิลกับเจมส์แมดิสันนิวคาสเซิลว่าโดยรวยยังถอยกรูดเลยครับเจอเข้าไป 50-60 ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นดีลของโฟฟาน่าก็ลุ้นครับว่าเมื่อนักเตะออกอาการงอแงไม่อยากเล่นนะฮะเลสเตอร์ไม่ได้ใช้งานเนี่ยตลาดซื้อขายอยู่ในโค้งสุดท้ายแล้วถ้าไปปล่อยให้ถึงในช่วง deadline หรือว่าภาษาบ้านเราคือคืนหมาหอนเนี่ยเลสเตอร์อาจจะไม่สามารถเรียกว่าต่อรองกับเชลซีได้ผมเชื่อว่าเลสเตอร์ถ้าจะขายน่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้านะครับถ้าไปจนถึงช่วงท้ายนี่เชลซีจะใช้ timing เวลาในการไปบีบนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าอยากได้ไหมในมุมผมอยากได้ครับแต่ขอที่ประมาณ55นี่สวยเลยแต่อย่าเกิน65สำหรับทางเวสลีย์โฟฟาน่า2คนแล้วนะฮะที่ผมมองว่าอยากได้แล้วก็มีความจำเป็นคนที่3ครับนั่นก็คือนักเตะที่อยู่ดีก็มีข่าวเฉยเลยครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วไม่รู้มายังไงเหมือนกัน นั่นก็คือแอนโทนีกอร์ดอนครับปีกของเอเวอร์ตัน ในเคสเนี้ย นักเตะเล่นดีจากซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ในมุมผมเนี่ยถ้าถามว่าอยากได้ไหมไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นครับกลางๆอาจจะ1ด้วยค่าตัวที่เอเวอร์ตันตั้งไว้60ล้านปอนด์นะครับนักเตะเนี่ยอัปเดตให้หน่อยแล้วกันนะครับว่าเหมือนเขามีใจอยากย้ายมาเชลซีแต่บทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดเหมือนแลมพาร์ดต้องการจะเก็บนักเตะเอาไว้ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าในมุมส่วนตัวผมว่าเชลซีโอเคเราอาจจะปล่อยติโมแวร์เนอร์หรืออาจจะปล่อยพูลิซิชหรืออาจจะปล่อยซีเย็กแต่ในปัจจุบันเนี่ยซีเย็กกับพูลิซิชยังอยู่ ผมเชื่อว่าเขาต้องการดึงแอนโทนีกอร์ดอนมาแทนติโมแวร์เนอร์คือเป็นทางเลือกในแนวรุกแล้วถ้าเราดูสถิติของแอนโทนีกอร์ดอนจะเห็นว่าเขาเล่นได้ทั้งตัวรุกตรงกลางแล้วก็ทางขวาแล้วก็ทางซ้ายซึ่งตัวรุกตรงกลางเนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์ในการลงเล่นมากกว่าในตัวริมเส้นนะฮะเราจะคิดว่าแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยเล่นปีกจริงๆแล้วเนี่ยเขาเล่นตรงกลางมากกว่าเพราะฉะนั้นกอร์ดอนมีโอกาสจะยืนในตำแหน่งเมสันเมาส์เล่นกับสเตอร์ลิงแล้วก็ไคฮาวเวชหรือตัวบนอาจจะเป็น ราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็ตัวล่างเป็นแอนโทนีกอร์ดอนกับเมสันเมาส์ก็ได้นะฮะแต่ในมุมผมทำไมผมถึง เรียกว่าอยู่ตรงกลางกึ่งกึ่งอยากจะได้หรือว่าอาจจะไม่อยากได้ คือผมมองว่าเชลซีไม่มีความจำเป็นในขนาดนั้นครับ ถ้าเรามีปัญหาในเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาแล้วต้องจ่ายเงิน 80 ล้านเนี่ย กับการที่ต้องไปจ่ายตัวรุก 60 ล้านปอนด์อย่างแอนโทนีกอร์ดอนแล้วเชลซีก็ยังมีโบรย่ายังมีอ่ะโอดอยยังไม่ย้ายก็อยู่แต่อาจจะย้ายนะฮะ ก็มีซีเย็กมีพูลิซิชมีเมาส์ฮาเวตสเตอร์ลิงเยอะแยะมากมาย ผมเลยมองว่าตำแหน่งนี้เราไม่จำเป็นต้องจ่ายขนาดนั้นครับ นอกจากเอเวอร์ตันจะปล่อยแอนโทนีกอร์ดอนในราคา 30-40 ล้านปอนด์ซึ่งผมว่าเอเวอร์ตันไม่ปล่อยแน่นะครับในราคานี้ เพราะฉะนั้นในกรณีของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยสำหรับผมกลายเป็นว่าทุกอย่างด้วยปัจจัยต่างๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกดูเฉยๆไปเลยนะครับสำหรับทาง ด้านของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับอ่ะนี่คือนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับเชลซีนะฮะนอกนั้นเนี่ยมีข่าวแต่ว่าปฏิเสธไปแล้วอย่างมาโกสยอเรนเต้นะครับหรือคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นผมจะวิเคราะห์ เอาคนที่มีความเป็นไปได้แล้วกันนะครับ ก็ตลาดนี้จับตาดูดีครับโฟฟาน่าโอบาเมยองกอร์ดอนหรืออาจจะลุ้นว่ามีตัวอื่นที่น่าสนใจเข้ามาอีกหลังจากที่เชลซีปิดดีลกับคาซาเดนะครับ เดี๋ยวรอดูอาจจะมีตัวละครลับ อาจจะมีมิดฟิลด์คนใดคนหนึ่งเข้ามาก็ได้นะฮะหรือแม้กระทั่งตัวแฟรงกี้เดยอง ผมไม่ได้พูดถึงแฟรงกี้เดยองนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าบาซ่าน่าจะเก็บแฟรงกี้เดยองเอาไว้กับทีมต่อนะครับ ส่วนคนอื่นๆ เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรหรือความเห็นคอมเมนต์ตรงกับที่ผมวิเคราะห์หรือเปล่า หรือไม่ตรงยังไงคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่ชื่นชอบนะในส่วนของการวิเคราะห์อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากทุกท่านกด Subscribe ด้วยนะครับ ทั้งในช่องทาง Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้ารวมไปถึงคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกมีแน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ